สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะมาฟังคลิปในวันนี้ของคิตตี้จัง Channel นะคะ ก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆ ที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทานและเป็นประโยชน์ต่อไปด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆทางด้านความเชื่อสายมูเตลูด้วยนะคะ วันนี้คิตตี้จัง Channel จะมาทำคลิปวิธีแก้กรรม การติดหนี้ ลองทำดูค่ะ ให้ทำแบบนี้นะคะ ใครมีหนี้ฟังคลิปนี้เลยนะคะ จะเป็นวิธีแก้กรรมการติดหนี้ การเป็นหนี้อาจจะเกิดจากกรรมที่คุณเคยหยิบทรัพย์ของพ่อกับแม่มา โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต หรือยืมทรัพย์ของท่าน โดยที่ไม่ได้คืน โดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี วิธีแก้กรรมนั้นนะคะ ให้คุณทำแบบนี้นะคะ ให้คุณนำเงินใส่ซองจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ ที่คุณคิดว่า จะให้พ่อกับแม่ ตามกำลังค่ะ และซื้อเสื้อผ้า ให้พ่อกับแม่ คนละ1ชุด เตรียมน้ำใส่กระมังด้วยนะคะ1กระมังค่ะ อันนี้คิตตี้จังยกตัวอย่าง แค่เอาเสื้อผ้าใส่ถาดมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ น้ำในกระมังนั้นเพื่อนำไปล้างเท้าของท่านทั้งสอง พอเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นำเงินที่ใส่ซองพร้อมเสื้อผ้านี้ ยกขึ้นเหนือหัวเลยนะคะ ให้ยกพานนี้ขึ้นเหนือหัวเลยนะคะ ยกขึ้นเหนือหัว ก้มหน้าเล็กน้อย แล้วพูดว่า ฟังนะคะ ขอให้เงินก้อนนี้ ได้ชดใช้หนี้ทั้งหมด ที่ลูกเคยทำไว้กับพ่อแม่ ที่เคยหยิบทรัพย์ของท่านมา โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต หรือที่เคยหยิบยืมเงินของท่านมา โดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี แล้วไม่ได้คืน ขอให้กรรมนั้นหมดสิ้นไป ตั้งแต่วันนี้ เดี๋ยวนี้ วินาทีนี้เป็นต้นไป แล้วกรรมนั้นก็จะค่อยๆเบาบางลงและหมดไปนะคะ พอกล่าวเสร็จแล้วก็ให้เรา นำเงินในซองมอบให้ท่าน แล้วนำเสื้อผ้าใหม่ เปลี่ยนสวมใส่ให้ท่านทั้งสอง แล้วนำน้ำที่เตรียมไว้ในกะละมังล้างเท้าให้พ่อกับแม่ พอล้างเท้าเสร็จแล้วก็ก้มลงกราบท่านทั้งสอง3 ครั้งนะคะ แล้วขอพรท่านทั้งสองค่ะ สำหรับคนที่พ่อแม่ล่วงลับไปแล้ว ให้ทำแบบนี้นะคะ ให้นำเงินเท่าไหร่ก็ได้ใส่ซอง พร้อมเสื้อผ้าใหม่อย่างละ1ชุดแบบนี้เช่นกันนะคะ เตรียมใส่พานหรือถาดก็ได้ ให้จุดธูปหน้ารูปของท่านทั้งสอง1 ดอกบอกกล่าวพ่อแม่ แล้วเตรียมสิ่งของเหล่านี้เอาไว้ต่อหน้ารูปท่าน แล้วก็ยกขึ้นเหนือหัวก้มหน้าเล็กน้อยเช่นกันค่ะ แล้วก็พูดว่า ขอให้เงินก้อนนี้ ได้ชดใช้หนี้ทั้งหมดที่ลูกเคยทำไว้กับพ่อแม่ ที่เคยหยิบยืมทรัพย์ของท่านมาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต หรือหยิบยืมเงินของท่านมาโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดีแล้วไม่ได้คืน ขอให้กรรมนั้นหมดสิ้นไป ตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวนี้วินาทีนี้เป็นต้นไป พอบอกกล่าวเสร็จแบบนี้นะคะ ก็ให้เรานำถาดเสื้อผ้าวางไว้ต่อหน้ารูปท่าน เพื่อรอธูปหมด พอธูปหมดแล้ว ก็ให้เรานำถาดเสื้อผ้าซองเงิน เซตนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ นำไปทำบุญเป็นสังฆทานหาท่านที่วัดนะคะ บอกพระว่า นำเงินและเสื้อผ้านี้มาทำสังฆทานหาพ่อกับแม่ เพื่อชดใช้หนี้ท่านทั้งสองค่ะ ย้ำนะคะ ว่านำเงินและเสื้อผ้านี้ มาทำสังฆทานหาพ่อกับแม่ เพื่อชดใช้หนี้ท่านทั้งสองค่ะ ให้เราบอกพระแบบนี้นะคะ พอทำสังฆทานหาท่านทั้งสองเสร็จแล้ว ให้เรากรวดน้ำบทนี้ เพื่ออุทิศบุญให้พ่อกับแม่โดยตรงเลยนะคะ บทนี้นะคะ อิทังเม มาตาปิตูนัง โหตุ สุขิตา โหนตุ มาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่บิดามารดาของข้าพเจ้าด้วยเทอญ สาธุ เป็นการแก้กรรม จากพ่อแม่ที่มีชีวิตอยู่ และพ่อแม่ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การแก้กรรมการติดหนี้ คลิปนี้อาจจะมีความยาวสักนิดหนึ่ง เพราะคิดตี้จัง Channel ก็ต้องขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะคะ เพราะต้องการสื่อบอกกล่าวรายละเอียดให้ถูกต้องชัดเจน สำหรับคนที่อยากแก้กรรมการติดหนี้ที่เราทำไว้กับพ่อแม่ของเรานะคะ สำหรับวันนี้คิดตี้จัง Channel ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ